นางเอกซุปตาชมพู่อารยาก็ตัดสินใจแต่งงานในปีนี้ในที่สุดค่ะ โดยมีเจ้าบ่าวชื่อลมพัชตะ ในฉากอวสานของละครคุณสามีกำมะลอที่รัก ซึ่งกว่าจะลงเอยกันได้ก็ทำให้นางเอกชมพู่เหนื่อยสุดกำลัง เพราะที่ผ่านมาเคยเจอแต่บทมั่นๆไม่แคร์หนุ่มหน้าไหน แต่เรื่องนี้ต้องงัดสารพัดวิธีตามง้อเพื่อเอาชนะใจเจนเทิลแมนแสนดีอย่างคุณต้น งานนี้มีทั้งบีบน้ำตาทั้งอธิบายทั้งขอโทษ ปากเปื่อยปากแฉะกว่าจะมาลงเอยกันได้ ซึ่งผู้จัดพี่นกจริยาก็ใส่ลูกเล่นสุดโรแมนติก ให้ทั้งคู่กลับไปรักกันที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ สถานที่ที่เจอกันครั้งแรก รับรองว่าดูแล้วหวานจิ้นจนอยากให้มีภาค 2 เลยล่ะค่ะ
ก็จริงๆมันเป็นรูปแบบของชีวิตสมัยนี้นะ คือมันก็มีความรักและเหตุผลเป็นตัวนำทาง ดูแล้วมันก็ได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้วิธีคิดอะไรดีๆในเรื่อง ก็ฝากนะคะ ดูละครเรื่องคุณสามีกำมะลอที่รักดูไปก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ได้แง่คิดบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นละคร รักครบรสเนาะ